ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
ยินดีต้อนรับสู่ Arena นี่คือโหมดใหม่ล่าสุดของ PUBG คุณจะเป็นหนึ่งใน 64 คนจาก 16 ทีม ที่ต้องต่อสู้กันแบบ FPS และสนามรบที่คุ้นเคย เมื่อเกมเริ่มขึ้น คุณจะถูกส่งไปตำแหน่งหนึ่งใน Arena ที่กระจายอยู่บน Erangel Miramar หรือ Sanhok ที่คุณต้องต่อสู้ให้อยู่รอดเป็นทีมสุดท้าย แต่ในโหมดนี้ไม่มีอาวุธเกิดให้หรอกนะ คุณต้องซื้ออาวุธอุปกรณ์ด้วยเงินที่ได้มาจากการสังหารศัตรูและการชนะในแต่ละรอบ ถ้าแพ้ไปหนึ่งรอบ โอกาสแก้ตัวก็จะลดลง และจะถูกกำจัดออกทันทีเมื่อคุณแพ้ครบ 3 ครั้ง การเล่นเป็นทีมคือสิ่งสำคัญ โหมดนี้คุณจะช่วยเพื่อนที่น็อกได้เร็วขึ้น เมื่อทีมของคุณชนะ คุณจะมีเวลา 30 วินาทีที่จะ loot ฟาร์มของก่อนที่รอบต่อไปจะเริ่มขึ้น คุณยังสามารถไปส่องดูการเล่นของทีมอื่นได้ โดยการเข้าสังเกตการณ์เมื่อคุณชนะหรือแพ้ในรอบ และเมื่อเหลือรอดแค่ 3 ทีมหรือน้อยกว่านั้น รอบตัดสินจะเริ่มขึ้น ผู้ที่คว้าชัยได้จะชนะไปทันที ถึงจะมีโอกาสแก้ตัวเหลือ ก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด Arena Mode เปิดให้เล่นใน LABS แล้ว และเช่นเคย เราเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้เล่นทุกคน ดังนั้นรวมทีมของคุณ ซื้ออุปกรณ์แล้วลุยคว้าชัยใน Arena Mode ได้เลย ซีซั่น 8 อัปเดตใหม่เข้าเล่นได้แล้ววันนี้สาวก PUBG พลาดไม่ได้